สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม เมื่อนี้ผมสีผ้าพี่น้องนะครับ มาพูดเรื่องการขยายพันธุ์บัวหลวงนะครับ ผม ครับ เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับ เวลาพี่น้องสิ บางคนก็มาซื้อบางคนก็มาขอนะครับ อัน บัวไปปลูกมันเถาะ บานนี้ผู้ใดมากก็สิเล็งใส่แต่ต้นจังซี่นะครับ พี่น้อง ครับ เป็นต้นจังซี่นะ แล้วก็เอาไปปลูกแล้วก็ ทุกรายแหละครับได้กลับมาใหม่ครับพี่น้อง ครับเพราะมันตายพี่น้อง บางคนอาจจะคิดว่าเอาต้นใหญ่ๆจังซี่ไปปลูกแล้วมันจะรอดนะครับ บ่แม่นนะครับพี่น้องเฮาจะเอาส่วนที่ว่าเรียกว่าไหลนะครับ พี่น้อง ไหลบัวนะครับหรือว่า ส่วนที่เป็นรากอยู่ใต้ดินนะครับ เอาไปปลูก เดี๋ยวผมสิเอา ขุดมาให้เบิ่งนะครับ ว่าส่วนที่เรียกว่าไหลนี่คืออิหยังนะครับ พี่น้อง นี่นะครับพี่น้องส่วนที่เรียกว่าไหลนะครับ ครับ คือส่วนที่จะ กำลังเจริญเติบโตเป็นต้นไม้นะพี่น้อง ครับเราต้องขุดให้ได้จังซี่นะครับผม ครับ มีต้นอันแหลมๆขึ้นมานะครับ ใบเขายังบ่ขี้ออกครับผม แล้วก็จะมีอัน เหมือนนอนะครับ ที่พร้อมจะ เจริญเติบโตเป็นต้นต่อไปนะพี่น้อง ครับ นี่เด้อครับ ถ้าพี่น้องไปหาขุด ครับมาแต่หม้องใดก็ตามเนาะพี่น้อง ครับก็ต้องเอาจังซี่นะครับไปปลูก บ่แม่นเอาต้นใหญ่ๆจังซั่นนะครับ ผม ถ้าขุดเอาต้นใหญ่ๆไปบ่รอดนะครับ ผม นี่แหละครับเขาเรียกว่าไหลนะพี่น้อง ครับ ถ้าตรงนี้มัน ยาวๆงามๆนะครับ ผม กะ พี่น้องบางคนก็สิเอาไปตำนะครับ ตัวนี้นี่แหละคือตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าไหลบัวนะพี่น้อง ครับ เอาไปตำนะครับ ผม คือส่วนที่กำลังจะเริ่มเติบโตเป็นต้นไม้เนี่ยครับ ผมมันสิอ่อนกรอบ ที่เขาเรียกว่าตำไหลบัวนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้ส่ำนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ